นะครับ วันนี้เราก็มาดูนะครับ เฮลิคอปเตอร์สมัยก่อนนะครับ สงครามโลกครั้งที่ 2นะครับ เทคโนโลยีก็ไปไกลเหมือนกันนะครับ และเห็นหัวเทียนนะโอ้เห็นกับตาหัวเทียนก็ประมาณสัก10 ถึง 20กว่าหัวนะครับสมัยก่อนเทคโนโลยี ก็ถือว่าไปได้ไกลมากถึงมาถึงตอนนี้นะครับ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2นะครับ มาถึงตอนนี้ก็หลายปีเหมือนกันนะครับ ที่ ทำให้ไทยอยู่ได้ถึงตอนนี้นะครับ คงจะ จบประจำการไว้แล้ว ยังเก็บไว้สมบูรณ์แบบอยู่นะครับ สามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้ นะครับ